สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ใน
Handsome looking dog, friend.
Channel ILove Openworlds นะครับผมกับ farcry 6 นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเหมาะกับสายสเตลมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยเรานะครับ เป็นอย่างดีในการ stealth และช่วงต้นๆเกมถ้าไปเอาได้ก็แนะนำให้ไปเอาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วประโยชน์ค่อนข้างสูง ว่าแล้วก็ อยู่นี่ นี่เอาเมินเอ้ยเอาเมินนอน นี่นะครับ นี่ ครับผม
Don't even have the right tools.
นะฮะ ก็คือเจ้า บูมบูมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า เจ้าบูมบูมเนี่ยเขามีดียังไงนะครับ อามิโก้บูมบูมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ
You are such a good dog.
มันจะมี perk ติดตัวของมันนะครับ คือไปเก็บมานะครับ ก็คือนะครับ อันนี้คือสุนัขจากภาค 5 นะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกับภาค 5 ด้วยนะ เคล็ดลับแรกที่หมาเรียนรู้ในคาตาน่าคือเก็บสิ่งของให้เรานะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรา ไปฆ่าศัตรูตายครับ มันจะเก็บสิ่งของให้เรา auto เลย นะครับผม โดยเฉพาะสายที่เป็น sniper ครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับ ถ้ามีเจ้าบูมบูมอยู่เนี่ย คือบูมบูมมันจะวิ่งไปเก็บสิ่งของจากศัตรูที่ตายแล้วให้เราด้วยนะครับ คือ auto เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ อย่างที่ผมไปยิงจระเข้นะครับ หรือยิงเสือดำนะครับ ไปดูครับ
Gente, or whatever the fuck you were.
เนี่ยเห็นไหมครับ พอตายแล้วเนี่ย ของมันเด้งเข้าผมเลยนะ ครับผมไม่ต้องลงไปเก็บ
That's what you get, Jaguar.
นะครับ สามารถอยู่บนฮอได้เลย นะครับ ความสามารถต่อไปของ อามิโก้นะครับ ถ้ายังไม่ปลดล็อกจะยังไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราปลดล็อกตามเงื่อนไขของเขาได้แล้วนะครับ อามิโก้นะครับจะ mark ตำแหน่งของศัตรูนะครับ หรือสัตว์ ให้เรานะครับผม นี่นะครับ มันจะช่วย mark เจอใครที่มันวิ่งผ่านนะครับ มันก็จะไป mark ตำแหน่งให้ นั่นเองนะครับผม อันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าปลด perk ตอนนี้ออกมาได้นะครับ บูมบูมจะระบุเป้าหมายได้ไกลขึ้นนะครับก็คือช่วย tag ศัตรูให้เรานะครับ ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายนะครับ บูมบูมจะอึดขึ้นนะครับ ทนทานต่อความเสียหายของศัตรูที่โจมตีได้มากขึ้นนะครับนั่นเองนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่า อึดถึกทนนะครับตอนที่ช่วยเราสู้นะครับ นี่ แล้วถามว่า มันดียังไงนะครับก็ตรงที่ว่า มันเก็บ สิ่งของนะครับให้เรานะครับเวลาเราเป็นสไนนะครับเราย่องไปยิงอันที่สองคือเวลาเรา stealth นะครับบูมบูมจะไม่ถูกพบเจอหรือสงสัย ไม่เหมือนสัตว์อื่นๆที่เราติดตัวไปด้วยนะครับ พวกไก่เสือดำหรือหมาพวกนี้ครับ มันจะ โดนแบบโดนเจอโดนสงสัยได้ง่ายกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าบูมบูมก็เลย เป็นที่พึงพอใจนะในการทำ ภารกิจของสาย stealth มากกว่านั่นเองนะครับผม ทีนี้ วิธีที่จะได้เจ้าบูมบูมมาครอบครองนะครับผมนี่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณต้องมาอยู่ที่ นี่ครับ แคมป์แม็กซิมัสนะครับผม ถ้าต้นเกมนะครับถ้าต้นเกมนะ แล้วคุณ เลือกที่จะเปิดแผนที่อันนี้ เพื่อจะเอาบูมบูมก็ได้นะครับแล้วถ้ายังไม่อยากทำเรื่องตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับแค่มาเปิดแผนที่เฉยๆนะครับแล้วพอมันเข้าเรื่องทำ quest นิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะมารับ quest นะครับโดยการที่เราจะไปรับ quest ที่เสา นะครับ เหมือนกับเจ้า ชิชาโรนเลยนะครับไปรับที่เสาแต่ชิชาโรนเนี่ยเสา
American weapons. Shit.
อีกค่ายหนึ่ง
Libertad could use those.
นะครับของ บูมบูมรับที่นี่นะครับผม
Should check it out. So the Russian twins were smuggling weapons from the US. And I got a lead. Interested?
Interested? Danny, I'm having a hands-free orgasm in this church. Call me when you find them.
Gross, but <laughs> yeah, okay. Hola, Dani.
พอรับเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปทำ quest นะฮะ แล้วมันจะระบุตำแหน่งมาให้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
Okay.
แล้วพาเจ้าบูมบูมออกมานะครับเจ้าบูมบูมก็จะเสร็จเราเป็นของเราเลยนะครับ
Dog? How did you get in here, boy? Juan, I just found a weapons shipment. American. Interested?
Danny, that's like asking Saddam if he wanted more chemical weapons during the Anfal campaign.
และจากนั้นคุณก็นะครับพามันไป เก็บเลเวลครับให้มัน
Of course I'm fucking interested.
มีเล เวลมากขึ้นนะครับในช่วง
Found a dog, too.
Dogs are useful in war.
ต้นเนี่ย เก็บค่อน ข้างง่ายนะครับเพราะศัตรูยังไม่โหดนะครับ
Long history there. Sergeant Stubby,
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามมาหลังๆ
Chips, Nemo.
แล้วอ่ะก็
Does it have a name?
No, not yet.
เราเก่งแล้วนะครับบูมบูม อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์
What the fuck, Danny?
นะถ้าเกิดสำหรับคนที่มารับบูมบูมเป็น
It has no identity? Give it a name!
ทีหลังนะครับ
Okay, how about
แต่คนที่รับบูมบูมมาในช่วงแรกอ่ะก็คือ
Boom Boom?
Perfect.
ผมแนะนำเลย นะครับเพราะว่า
Train him to go straight for the cojones.
ช่วงแรกเรายังไม่เก่งของเรายังไม่
I like my dogs like I like my wars.
ฟู นะครับ การ stealth จะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ
Violent, unpredictable, and with a lot of humping.
ก็จะช่วยลดการปะทะ ได้มากขึ้น นะครับผมแล้วก็เจ้าบูมบูมก็
Something tells me Boom Boom's got some fight in him already.
จะ ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดี
Boom Boom!
นั่นเองนะครับผม
Over here!
ทีนี้นะครับมีทิปเล็กน้อยด้วยนะครับผมสิ่งที่บูมบูมนะครับแตกต่างจาก สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับผมอันเนี้ยทีเด็ด นะครับสำหรับยิ่งคนรักสัตว์หรือคนรักหมาแล้วด้วยนะครับโอ้โห ชอบมากนะครับชอบมาก คือนะครับบูมบูมมันสามารถที่จะ ขึ้นมาบนยานพาหนะนะครับขึ้นมาบนรถเฉพาะรถเท่านั้นนะครับขึ้นมาบนรถกับเราได้ นะครับ โดยจะต้องเป็นรถที่มี2ที่นั่งนะครับรถที่นั่งเดียวไม่ได้นะอ่ะรถถังนี่ไม่ได้นะได้แต่รถที่มี2ที่นั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพา สมมติคันนี้ นะครับ ผมจะขึ้น ปึ๊บชึบ มาแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ จะบูมบูมมาแล้วนะครับผมนี่ หันมามองด้วยครับอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราพาน้อนไปเที่ยวนะครับพาน้อนไปเที่ยว เนี่ย ไปนะครับผม นี่อย่างเท่เลยบูมบูมนะครับก็ เขาก็จะอยู่ข้างๆเราตลอดนี่ครับแล้วก็จะนี่ดูวงดูวิว นี่ครับเดี๋ยวผมเอียงก็หันมามองเจ้านายโอ้ยเกือบขับรถชน นี่ครับนี่นะน่ารักไหม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าบูมบูมนะครับผม นะครับผม นอกจากจะเป็นรถยนต์แล้วนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ด้วยแล้วไปดูกันนะครับ
Good dog. Now, what do we have here?
สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะ เพียงพอนะครับต่อการที่มาแนะนำนะครับเจ้าอามิโก้ตัวนี้นะครับผมบูมบูมนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นภาค 5 มาแล้วใช้เนี่ยก็น่าจะประทับใจนะครับตามมาถึงภาคนี้เลยทีเดียวนะฮะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับบูมบูมไม่มองกล้องนะบูมบูม เอาบูมบูม หันมานะครับ ถ้าชอบประทับใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบูมบูมบูม หันไปอีกแล้วโอ้ ไม่มองกล้องเลยลูกเอ้ย